เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุดินค่ะ มังกรพฤษภกันย์ ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ 1-10 พฤศจิกายนนี้นะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ part คนโสดนะคะสถานการณ์ความรักฝั่งคุณ ปิดกันมา ใครเข้ามายุ่งกับคุณช่วงนี้นะบอกตรงๆว่าน่าจะไล่ตะเพิดหรือด่าหรือแบบรำคาญ เป็น feel แบบรำคาญมากอย่ามายุ่งแต่ยิ่งคุณเป็นอย่างเงี้ยคุณยิ่งมีเสน่ห์คนยิ่งอยากจะเข้ามานะคะ แต่ดูเหมือนคุณน่าจะมีใครในใจมองว่าคุณมีคนในใจอยู่ในใจของคุณ เป็นคนที่ยังคงมีอิทธิพลต่อความคิด ความรู้สึกของคุณในช่วงนี้ กว่าจะยังส่องเขาหรือเซนส์ได้หรือรู้สึกอะไรบางอย่างหรือบางทีคุณฝันถึงเขา แล้วมันเป็นฝันที่เหมือนจริงมากเลย เป็นฝันที่คุณรู้สึกว่า นอนก็หลับยากแล้วนะ หลับยากแล้วนะ พอฝันถึงอีกมันรู้สึกว่าแบบ ฉันต้องไปทางไหนเนี่ย ฉันต้องไปทางไหนดีกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉันเหนื่อย ส่วนกับคนใหม่ๆที่เข้ามาฉันก็แบบถือดาบรอเลย ฉันพร้อมฟาดอย่ามายุ่งกับฉันอะไรแบบนี้อย่ามายุ่งกับฉัน เป็นช่วงเวลาของการหิวใจในระดับหนึ่งนะคะหิวใจในระดับหนึ่งเลย เอาไงดีอะเอาคนที่มีอิทธิพลต่อคุณแล้วกันนะ เพราะคนใหม่เข้ามายังไงแล้วคุณก็เซโนอย่างเดียวอะคนในใจคนนั้นเมจิเชียนสถานการณ์ความรักของเขา ไปเรื่อยนะคนเนี้ย ไปเรื่อยๆค่ะชีวิต ชิลๆน่าจะมีคนคุยอยู่บ้างนะคะ มีคนคุยอยู่บ้าง วุ่นวาย เป็นชิลแบบวุ่นวายกับคนคุยกับคนที่พอจะมีแบบคุยกุ๊บคุยกิ๊บอะไรเงี้ย ถ้าถามว่าถ้ามองว่าเขาเป็นคนเก่าเนี่ย เขาก็ยังเหมือนเดิม หมายถึงก็ยังคงเจ้าชู้เหมือนเดิมลันลาเหมือนเดิม ไปเรื่อยๆเหมือนเดิม ใครเข้ามาก็คุย ถูกใจไม่ถูกใจไม่รู้ก็คุยหมด จนบางทีมันวุ่นวายตัวเขาเอง รถไฟชนกันบ้างนะคะ โป๊ะแตกบ้างอะไรเงี้ย วุ่นวายค่ะ ไม่ค่อยจอยกับเรื่องราวความรัก จริงๆแล้วเขาก็เจอคนที่ดีเข้ามานะ เขาก็เจอคนที่ดีเข้ามานะ แต่ไม่ค่อยจะรักษาใครไว้ คือทำให้อีกคนหนึ่งกลายเป็นคนแบบ จากคนดีๆ สติแบบปกติดีๆ ต้องแบบว่า สภาพจิตใจหรือความคิดอะไรต้อง แปลกๆไปเพราะคนคนนี้ หลายๆคน จะบอกว่าเขาถ้าเขามาบอกเอ้ยชีวิตไม่เจอคนดีหรือไม่จริงนะ เจอเยอะ แต่ก็ทำให้ความสัมพันธ์แบบ แปลกๆหรือคนคนนั้นจากดีๆก็แปลกๆไปก็เยอะ ขอดูความคิดความรู้สึกคนคนนั้นหน่อยค่ะที่มีอิทธิพลต่อคุณเนี่ยเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณล่ะในช่วง 1-10 นี้นะคะ เขาพร้อมชน ไม่รู้สิ ถ้าคุณมีการ message ไปหาเขาหรือ take action reach out ไปหาเขาใดๆนะคะเขาเห็นนะแต่เขาไม่ตอบ เขาพยายามปฏิเสธแล้วเขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่หนักใจเหมือนประมาณว่าถ้าเป็นคนเก่านะอะไรที่จบไปแล้วเหมือนเขาแบบเขาไม่อยากรื้อฟื้นจบก็คือจบ เขาแข็งมากนะคะเขาแข็งมากๆออกแนวแบบแอนตี้แรงอยู่ ในที่นี้ธาตุลม ธาตุลมธาตุไฟค่อนข้างเด่นธาตุน้ำด้วย กุมเมถุนหรือตุล มีกรกฎหรือพิจิกเมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะตัวเขานะ อารมณ์ยังแรงอยู่ยังเป็นคนแรงคนแรงอยู่สำหรับฝั่งเขาฝั่งเราล่ะคะ คิดได้รู้สึกยังไงกับเขาล่ะ เรายังคงหวั่นไหวให้กับเขาอยู่เลย บางคนยังรออะไรบางอย่างจากเขาคนนี้ อาจจะรอคำตอบ รอการตอบกลับ หรือบางคนนี่เขาจะหายไปแบบ ghost เรานะคะ ghosting เราไปเลย ก่อนหน้านี้ จะเป็นคนส่งแบบงงๆ อะไรแบบนี้ หรืออาจจะเป็นคนคุยกันมาก่อนหน้านี้เขาก็ ghost เราไปเลย แล้วปล่อยให้เรารออะไรก็ไม่รู้เราก็ยังรออยู่เพราะเรารู้สึกว่ามันค้างคาใจอ่ะเขาทำให้เรารู้สึกค้างคาใจบางอย่าง เราไม่ชอบหรอกสิ่งที่เขาทำแต่เขาปฏิกิริยาฟีลของเขาก็คือ ค่อนข้างใจร้ายกับเรากับตัวคุณพอสมควรเลยอ่ะ อาจจะต้องเก็บใจเอาไว้แบบว่า ฮิวใจตัวเองไปก่อนแต่ขอดูไพ่สรุปนิดนึงนะคะ ไพ่สรุปสำหรับคนโสดธาตุดิน สิ่งที่คุณกอดเก็บไว้บางทีคุณจะต้องเบรกทรูมันอ่ะคุณจะต้องพังทลายสิ่งที่คุณกอดเก็บก็คือการโยนทิ้ง ให้มันทิ้งไปค่ะถือเอาไว้เนี่ยมันจะมีแต่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดอย่างเดียว ออกไป adventure ออกไปใช้ชีวิตออกไปใช้ชีวิตของคุณ ความสุขของคุณมันขึ้นอยู่กับคุณไม่ใช่ขึ้นอยู่กับใครอะไรที่มันติดขัดติดค้างอยู่ระหว่างคุณกับคนคนนี้จริงๆแล้วมันคือการเบรกแล้วนะคือการแบบ มันคือการชัดเจน รูปแบบหนึ่งนะคะ ความเงียบคือคำตอบในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน หรือการหายไปหรือสิ่งที่เขาพยายาม ที่จะหลีกหนีเราหรืออะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันคือคำตอบ คุณอาจจะรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มาก อาจจะมีสัญญาบางอย่างร่วมกัน แล้วก็มี passion มากๆ อาจจะด้วยเพราะคนคนนี้อาจจะเป็นคู่บางอย่างในอดีตชาติจะเป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรในบางคู่บางคน นะคะ และเด็ดแล้วก็ค่อนข้างชัดมากเลยว่าเขาเป็นคนเก่า จะคนคุยเก่าคนรักเก่าก็ตาม แต่ในวันนี้ passion ตรงนั้นนะคะ มันต้อง ดึงกลับมาให้กับตัวเราเองแล้ว นะคะ แล้วคำสัญญาอะไรใดๆ ช่างมัน ให้เรายึดถือในสิ่งที่เราเห็นดีกว่า จะคำพูดคำมั่นคำอะไรใดๆ ปล่อยมันผ่านไป ใครๆก็พูดได้ แต่การกระทำ มันชัดที่สุด นะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย นะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะ3ถ้วย 6ถ้วย โอเค ควีนน้ำ ธาตุลมธาตุน้ำค่อนข้างเด่นนะ คนที่คุณ dealing ด้วยนะคะ คนคุยใดๆ มีนกรกฎหรือพิจิก กุมภ์เมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ จะบอกว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนี้นะคะ บางคนเป็นคนเก่าที่วนกลับมาแล้วอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือเป็นคนที่คุยกันมาสักระยะแต่มีปัญหามาก่อนหน้านี้ได้กลับมา จอยกันใหม่ กลับมาเคลียร์ใจกันใหม่นะคะแล้วแต่คุณปล่อยชิลแล้วนะ คุณปล่อยชิลแล้วคุณจะไม่โฟกัสเขาเหมือนเดิม ถ้าก่อนหน้านี้คุณโฟกัสเขาหนักมาก คุณอินเขามาหนักมาก คุณแบบอะไรอะไรก็เขาไปหมด จากเนี้ยหลังจากที่ได้กลับมาเคลียร์ใจแบบ โอเค คุณจะปล่อยจอย เพราะก่อนที่เขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะคุณก็ได้ไปลันลาไปแบบไปจอยกับตัวเองสุดติดกับเพื่อนฝูงกับชีวิตใดๆนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่า ฉันไม่มีเวลามาเศร้าแล้ว ฉันไม่มีเวลามานั่งโฟกัสแล้ว ฉันเห็นคุณค่าตัวเองว่าฉันแบบนี้ฉันก็มีความสุขได้ ฉันก็ happy ได้ ฉะนั้นหลังจากที่ มันเกิดอย่างนี้ขึ้นเขาอาจจะวนกลับมา เพราะเขาน่าจะเห็น มองว่าเขามองว่านะ เขาน่าจะเห็นและรับรู้ได้ถึงไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณที่ไม่แคร์เขา นอกสนนอกแคร์เขา นั่นแหละ โอเค ฟังเขาล่ะคะ สถานการณ์ความรัก เป็นยังไง เขารู้สึกว่าโดนเทเวอร์ ใครเทใคร ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเทคุณไม่ใช่เลยนะ เขาจะรู้สึกว่าคุณอะเทเขา ไม่ยอมหรอก ยิ่งเห็นคุณเป็นแบบนี้นะ ยิ่งอยากได้คืน ยิ่งอยากได้แบบ ง้อนะคะ อยากให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากให้คุณแบบ in love crazy in love กับเขาใดๆ แต่กลายเป็นทุกข์ใจหนักกว่าเดิมค่ะ เพราะว่า กลับมาแล้วคุณก็ไม่แคร์ เคลียร์ใจกันแล้วคุณก็ยังคงไม่แคร์เขาเหมือนเดิมนะคะ ไม่เหมือนเดิมกับเขาเลย ดูเฉยชา นะคะ ดูเฉยชา ดูแบบว่า <coughs> ไม่ค่อยจะทักหาเขา ตอบก็ช้าบ้าง นะตอบช้าให้เขารออะไรใดๆต่างๆ กลายเป็น attract เขามากเลยค่ะ เขากลับอยากที่จะใช้เวลากับคุณ อยากจะเจอคุณ อยากจะคุยกับคุณ อยากจะโน่นนั่นนี่กับคุณมากกว่าเดิมสุดๆ ตามสุดๆนะคะ ตามส่องเป็นอย่าง FC number one นะคะ โอเค ไปต่อที่ความคิดความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไง โอ้สี่ไม้เท้า อินมากค่ะ ช่วงนี้อินมาก เธอจะมีอะไรปิดบังฉันอยู่หรือเปล่า เธอมีคนอื่นหรือเปล่า เธอไม่เหมือนเดิมเลย เขารู้สึกอยากจะ ควบคุมคุณนะคะ กลายเป็นอยากจะควบคุมคุณ อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อยากจะจุกจิก อยากจะโน่นนั่นนี่กับคุณ คุณอย่าหายไปสิ คุณจะไปไหน ทำอะไรที่ไหนอย่างไร ตื่นหรือยัง นอนหรือยัง กินข้าวหรือยัง โอ้ เยอะ นะคะ เขาจะเป็นคนที่เยอะสิ่งกับคุณหลังจากนี้ หลังจากที่เขาได้กลับมาเคลียร์ใจกับคุณนะ ฝั่งตัวคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา 8 ไม้ คุณให้โอกาสนะ ก็คุย อยากคุยก็คุย ว่าไงล่ะ แต่ว่าไงล่ะ อยากคุยอะไรล่ะ อุ๊ย แต่ไม่แคร์จริงนะ ไม่แคร์คุณปล่อยใจจริงๆ ถ้าคุณอยากจะพูดอะไรคุณก็จะพูดแบบไม่แคร์แล้วอะ คือเมื่อก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความประมาทในการที่จะสื่อสารบางอย่างกับเขาหรือใดๆนะคะ แต่หลังจากนี้ คุณจะพูดอะไรคุณก็จะพูด คุณไม่ว่างคุณก็จะบอกว่าไม่ว่าง คุณจะไม่อยากคุยก็จะบอกว่าไม่อยากคุยหรืออะไรเงี้ย ไม่แคร์นะ คือถ้าเขาอยากอยู่เขาก็เชิญก็อยู่ได้ ไม่ได้ไล่ แต่ฉันก็ไม่ได้แคร์ เลิศปะ แต่ฉันก็ไม่ได้แคร์ เหมือนตัวคุณเองก็น่าจะมีตัวเลือกบ้างแหละ แต่จะไม่ได้แบบ คือหลักๆแล้วคุณแบบ กับคนเนี้ย ค่อนข้างที่จะไพ่ออกมาชัดในเรื่องของสถานการณ์ คุณปล่อยจอย อะไร happy ฉันก็จะ happy กับสิ่งนั้น อะไรไม่ happy ฉันก็จะไม่แคร์อีกแล้วอะไรเงี้ย เป็นคนเลิศ นะคะ เป็นคนเลิศอยู่ธาตุดินช่วงนี้ ไปต่อเลยค่ะ บทสรุป บทสรุปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดินโอ้ adventure อะไรก็เอาคุณไม่อยู่แล้ว เอาไม่อยู่ค่ะ เขาจะกอดคุณ เขาจะกักเก็บคุณใดๆ จะแบบเกาะขาหรือว่า อะไรนะ ชัตเตอร์ขี่คอคุณยังไง ไม่แคร์อะ ก็อาจจะหนักบ่าเล็กๆเบาๆ แต่ว่าคุณก็จะใช้ชีวิตในแบบของคุณ ยิ่งทำให้เขาติดคุณหนึบกว่าเดิมอะ กอดคุณไม่ปล่อย เขาอยาก commitment กับคุณเลย ถ้าเป็นไปได้ แต่คุณไม่แคร์แล้วอะ แต่คุณก็ไม่ได้แบบ คือเรียกว่าอะไรอะ คืออยากอยู่ก็อยู่อย่างที่บอก คือก็มีไหว ฉันเบื่อฉันก็คุย แต่เขาไม่ใช่ point หลักที่คุณจะโฟกัสแล้ว เขาไม่ใช่คนที่คุณจะแบบว่า คือมีอิทธิพลต่อความคิดหรือความรู้สึกของคุณขนาดนั้นแล้วอะ ทุกอย่างมันเบรกไปหมดแล้ว มันแบบ แตกสลาย นะคะ ไม่เหมือนเดิม และสิ่งนี้แหละจะทำให้เขาได้รู้จักคุณมากขึ้น จะได้รู้จักคุณมากขึ้น และเขาเองก็พยายามที่จะ แบบว่าแสดงความรักให้กับคุณนะคะ พยายามที่จะแสดงออกความรักให้กับคุณได้เห็นนะ อยากจะบอกรัก อยากจะทำตัวหวานอะไรใดๆ แต่คุณมองเขาว่าเหมือนเขาไม่จริงอะ เหมือนสิ่งที่เขากำลังทำอยู่มันไม่ใช่ตัวเขา เขากำลังเฟกกิหรือเปล่า Real or ฟาเก้ อยู่หรือเปล่า เหมือนคุณแบบไม่ไว้ใจ ในการกระทำหรืออะไรใดๆของความเป็นเขาแล้ว แต่หน้าไพ่ยังบอกว่า getting to know each other นั่นคือช่วงเวลาของการที่คุณจะได้เรียนรู้อีกมุมหนึ่งของความเป็นตัวเขาจริงๆ และเขาเองก็จะได้เรียนรู้อีกมุมหนึ่งของความเป็นตัวตนของคุณจริงๆนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดินก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณค่ะ Hermit The Sun 1เหรียญ โอ้ ดี เป็นความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ เป็นความเข้าอกเข้าใจ อาจจะมีช่วงเวลาที่โอเค การพูดคุยน้อย ต่างคนต่างยุ่ง แต่มีความคิดถึงกันเสมอ มีการส่งกำลังใจบางอย่าง มีการแบบ การ take action เข้าหากันอยู่เสมอ อาจจะมีช่วงเวลาที่เหมือนต่างคนต่างต้องทำอะไรของตัวเองอะ แต่คุณก็ค่อนข้าง happy กับเขานะ หรืออาจจะมีเรื่องราวบางอย่างในช่วงของปลายไตรมาสนี้ที่ คุณรู้สึกว่าจะมีเรื่องน้อยใจเขาเล็กๆเบาๆ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณมีการ take action หาเขาเยอะ มีคิดกิจกรรมใดๆหรือ plan อะไรบางอย่างที่จะทำร่วมกันกับเขา แต่อาจจะต้องมีการเลื่อนออกไป เพราะทางฝั่งเขาหรือเพราะคุณรู้สึกว่าเขาดูยุ่งๆ เขาดูไม่ค่อยสนใจ เขาดูแบบโฟกัสตัวเองเยอะ อะไรประมาณเนี้ย อาจจะทำให้คุณน้อยใจสักเล็กน้อยแต่โดยรวมแล้วค่อนข้าง happy นะคุณก็ happy เลยอะกับความสัมพันธ์เนี่ยบางคนนะเพิ่งเริ่มเพิ่งตกลงปรงใจนะคะในเรื่องของการ commitment ในความสัมพันธ์ แต่ต้องใช้เวลาในการกลมกลืนกันมากขึ้นกว่านี้สักนิดนึงนะคะฝั่งของเขาค่ะ2เหรียญ2ถ้วย Magician โอเค เขาน่าจะมองว่านะเขาน่าจะแบบว่าโฟกัสคือมีในเรื่องของการงานด้วยนะ เขาก็อยากที่จะ manage ให้ไม่กระทบกับความสัมพันธ์ คือฝั่งเขาไม่ได้รู้เลยนะว่าคุณน้อยใจหรืออะไรเขามองว่าคุณเองก็ happy แล้วเขาเองก็ happy แล้วเขาเองก็รักคุณมากด้วยแล้วเขาก็มีการแสดงออกในเรื่องราวของความรักนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบทสนทนานะคะในเรื่องของการ บางคนอาจจะมีชอบเขาเรียกไง skinship ใดๆต่างๆนะคะในที่นี้ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ dealing กับชาวธาตุลมตัวเขานะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์แต่ใดๆคือเขาก็พยายามที่จะ balance นะคะ balance ความสัมพันธ์ balance ระหว่างคุณกับเขาใดๆต่างๆแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ให้มากขึ้นแต่อินนะฝั่งเขาค่อนข้าง deep เลยนะ deep มากๆกับคุณ มาดูความรู้สึกต่อ มาดูในเรื่องราวของความรู้สึกที่เขามีต่อคุณค่ะ เอาจริงๆนะ เขากลัวอยู่เหมือนกันนะ ว่ามันจะมีอะไรมาโปะปะโบะบะหรือไม่อย่างที่บอกเด่นๆเลยคนที่เพิ่งคบกันไม่เกิน2เดือนหรือเพิ่งตัดสินใจคบกัน commitment กันเนี่ยโคตรเด่นแบบเด่นที่สุดเลยที่ไพ่ขึ้น นะคะ เขากลัวแล้วเขาเป็นคนที่ขี้กลัวเป็นคนที่คิดมากแล้วก็เป็นคนที่ขี้หึงมากๆด้วยแต่พยายามที่จะไม่แสดงอาการ ออกไปให้มันแรงหรือชัดเกินไป แต่หลายๆครั้งก็ปล่อยออกมานะ ก็แสดงอาการชัดเจนนะหลายๆครั้งที่เขารู้สึกว่าเขาปล่อยให้คุณแบบทำนู่นทำนี่กับชีวิตหรือมีสเปซ ค่อนข้างเยอะหรือบางคนแบบว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันเป็นความรักทางไกลหรือเป็นความรักที่โอเค1อาทิตย์เจอกันครั้งหนึ่งหรือ1เดือนเจอกัน2ครั้งครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันมีสเปซการใช้ชีวิตกันค่อนข้างเยอะเขาก็แอบกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณจะไปเจอใครแล้วมีอะไรปกปิดปิดบังไหมเขาระแวงนะคะเขาระแวงเขารักมากเขาระแวงมากเขาดีมากๆอย่างที่บอกเลย ส่วนตัวคุณล่ะคะที่แรกรู้สึกยังไงกับเขา2เหรียญ The Moon บางทีคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ก็มีความแบบว่า ดราม่าหรือตัวคุณเองก็มีความดราม่าบ้าง นิดหน่อย แต่ไม่ค่อยจะมีการแสดงออกไปสักเท่าไหร่ นะคะคุณก็พยายามที่จะเรียนรู้ในความเป็นตัวเขาพยายามที่จะทำความรู้จักในตัวเขาอะไรที่ เขาเรียกอะไรนะ ผ่านได้ก็ผ่านอะไรที่ พยายามไม่เก็บมาใส่ใจอะไรที่เราไม่โอเคเราพยายามเข้าใจเขาเราพยายามที่จะ เรียนรู้ เขาน่าจะเป็นอะไรใหม่ๆในชีวิตคุณ น่าจะไม่ค่อยได้เจอบุคลิกประมาณเขา น่าจะเป็นบุคลิกใหม่ๆ เป็น lesson ใหม่ ไม่ค่อยซ้ำกับอดีตที่ผ่านมา โดยลักษณะนิสัยหรือความเป็นตัวตนใดๆต่างๆ บางทีคุณก็อึ้งในความเป็นเขา แต่คุณก็โอเคนะ คุณก็จอย คุณก็ชอบเขาในแบบนี้ ในแบบที่เขาเป็นนะ โอเค บทสรุปค่ะ บทสรุป Leader สี่เหรียญ ความหึงหวง และความคิดมาก อาจจะต้องระวัง ถ้าหากว่าเขาเป็นคนคิดมาก เราก็ต้องระวังในเรื่องของท่าทีนะคะ โซเชียลมีเดียด้วย ท่าทีโซเชียลมีเดีย แม้แต่บทสนทนา หรือถ้าเราเป็นฝั่งที่คิดมาก เราก็ต้องระวังความคิดของตัวเองว่าบางทีมันไม่ได้มีอะไรในกอไผ่หรอก จริงๆแล้วความสัมพันธ์นะ 4 ไม้เท้า 6 ไม้เท้าเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีเลยด้วยซ้ำ เป็นสัญญาณที่ดีในอนาคตด้วยนะคะ ถ้าคุณมีนัดการมี plan การอะไรบางอย่างที่คุณรอในความสัมพันธ์เนี่ย ในอนาคตอันใกล้เนี่ย มีสัญญาณที่ดีที่จะเกิดขึ้นในสิ่งนั้นๆด้วยนะคะ celebration อาจจะมีการเฉลิมฉลองหรือได้มีการใช้เวลาที่ค่อนข้างอบอุ่น และมีความสุขระหว่างคุณกับเขา ความสัมพันธ์นี้มีไฟในที่แบบ fire ใน feel ที่แบบว่า มันร้อนรุ่มเร้าร้อน เป็นในเชิงบวกนะคะ เป็นในเชิงที่บวก เหมือนคล้ายๆอะไรนะ ข้าวใหม่ปลามันปะ อะไรประมาณนั้นนะคะ feel แบบข้าวใหม่ปลามัน Calling in your soulmate heart to heart conversation บางคนนะคะ ตัวคุณหรือเขาเนี่ยแหละ อาจจะรู้สึกเหมือนเป็นคนที่เคยอธิษฐานถึง หรือเคยขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วได้มา คุณอาจจะเคยขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากได้คนประมาณแบบเป็นคนดี เป็นความรักครั้งใหม่ดีเข้ามา คือคนคนนี้ หรือถ้าเป็นตัวเขา เขาก็มองว่าคุณคือคนที่มาจากสิ่งที่เขาอธิษฐานขอ อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย เป็นเนื้อคู่หรือเปล่านะ หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาและคุณต่างรู้สึกถึงความโรแมนติกในความสัมพันธ์ คือมีความหวาน มีความอ่อนโยน มีความโรแมนติกค่อนข้างมากในความสัมพันธ์ อาจติดอยู่อย่างหนึ่งว่าบางคนอาจจะไม่กล้าที่จะสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ อาจจะมีการเปิดใจค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆเปิดใจกันไป มองว่าความสัมพันธ์นี้ไปได้ไกลมากๆ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความเข้ากัน มีแรงดึงดูดที่เข้ากัน มีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่ของกันและกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุดินนะคะ ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ทุกการกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ